คุณแคทเคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมครับ เรื่องจักรพรรดิที่โลกไม่ลืม
คุ้นนะแต่นึกไม่ออก
มันเป็นหนังฟอร์มยักษ์มากที่กล่าวถึงจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์จีน ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับปี 2455 เป็นวันสุดท้ายในการสิ้นสุดการปกครองแบบราชาธิปไตยในจีน จักรพรรดิองค์สุดท้ายเนี่ยของจีนเนี่ยคนไทยจะเรียกว่าจักรพรรดิปูยี แต่ว่าในภาษาจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าจักรพรรดิผู่อี้หรือผู่อีซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายนะครับที่สละราชสมบัติในราชวงศ์ชิง คือที่มาที่ไปเนี่ยมันคือว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยพระนางซูสีไทเฮานะครับปกครองจีนอยู่มีอำนาจมากๆ
อืม
แล้วก็ถัดมาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะแต่งตั้งใครสักคนขึ้นบัลลังก์ต่อมาเพราะเขารู้ตัวว่าเขากำลังจะป่วยแล้ว
อืม
แล้วก็กำลังจะเสียชีวิตแล้ว
อืมๆ
ซึ่งในปี 2451 พระนางซูสีไทเฮาเนี่ยก็เรียกตัวองค์ชายคนหนึ่งนะพระนามเต็มว่าไอซินเจียหลัวปูหยีหรือไอซินเจียหลัวผู่อีที่ตอนนั้นเนี่ยเขามีอายุแค่ 2-3 ชันษาเท่านั้นเข้ามาแล้วก็มาขึ้นบัลลังก์ต่อ ลองคิดดูว่าเด็ก 2-3 ขวบ
โอ้โฮ
มานั่งบัลลังก์เนี่ยปกครองบ้านเมืองไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเขามีผู้สำเร็จราชการแทน
อา
นะฮะถัดมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยจีนเนี่ยอยู่ในช่วงล่าอาณานิคมใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องของประเทศฝรั่งเนี่ยเข้ามาที่พยายามจะยึด
อืม อืมอืม
จีนด้วยประกอบกับชนชั้นสูงที่ไปจบการศึกษาจากเมืองนอกเนี่ย
อืม
ก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจักรพรรดิผู่อีเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในพระราชวังต้องห้ามที่ไม่สามารถออกไปนอกกำแพงวังได้เลย แล้วด้วยความเป็นเด็กเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าภายนอกอ่ะมันเกิดอะไรกันบ้างนะคนมีพยายามที่จะล้มการปกครองบ้างอะไรบ้างนะครับเข้ากับประเทศอื่นๆในยุโรปบ้าง จนกระทั่งวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับปี 2455 ปูยีเนี่ยนั่งบัลลังก์ได้แค่ 3 ปีต้องสละราชสมบัตินะครับเนื่องจากว่าฝ่ายสาธารณรัฐนิยม หรือสมาคมพันธมิตรปฏิวัติจีนนะครับนำโดยซุนยัตเซนเคยได้ยินชื่อนี้ไหมฮะ
อา
ซุนยัตเซนเนี่ยกล่าวหาว่าผู้สำเร็จราชการแทนจักรพรรดิปูยีเนี่ยละเลยการบริหารบ้านเมือง เลยทำให้ประเทศระส่ำระสายที่มาของซุนยัตเซนเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เกิดเปลี่ยนแปลงการปกครองในจีน พอปูยีเนี่ยสละราชสมบัติแต่ว่าเขายังได้รับอนุญาตให้อยู่ในพระราชวังต้องห้ามได้นะครับแล้วก็พระราชวังฤดูร้อนได้ โดยได้รับเบี้ยราชวงศ์เนี่ยปีหนึ่งนะณยุคนั้นเนี่ย4 ล้านเหรียญ
โอ้เยอะนะ
ถือว่าเยอะแต่อย่าลืมว่าเขามีข้าราชบริพารเยอะ
เออ อืม
มีขุนนางเยอะต้องใช้เงินทั้งหมดเนี้ยในการดูแล
อืม
ซึ่งภายนอกวังเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงการปกครองไปแล้ว
อืม
แต่ในวังเนี่ยปูยียังถือว่าเป็นจักรพรรดิอยู่ แต่มีอำนาจแค่ในวังเท่านั้น ถ้าใครได้เคยได้ดูเรื่องจักรพรรดิที่โลกไม่ลืมเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าปูยีตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเลยว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น
อา อา
เขายังคงคิดว่าเขาคือจักรพรรดิอยู่ แต่เขาไม่ได้อนุญาตให้ถูกออกไปนอกวังได้
อ๋อโอเคเหมือนเป็นจักรพรรดิเฉพาะในวังอะอย่างเดียวจริงๆ
ใช่จักรพรรดิเฉพาะในวังไม่มีอำนาจใดๆ
แต่ตอนนั้นเขาขึ้นน่ะก็คือแค่3ขวบใช่ไหมอืมๆ
ใช่ครับจนกระทั่งใช้ชีวิตโตขึ้นมา แล้วในฉากในหนังเนี่ยมันมีครั้งหนึ่งที่น้องชายของจักรพรรดิเนี่ยเข้ามาเล่นในวัง
อืม
แล้วเหมือนน้องชายก็รับรู้มาว่าพี่เราเนี่ยไม่ใช่เป็นจักรพรรดิอีกต่อไป ก็นำเรื่องนี้มาบอกพี่
อา
พี่ก็บอกว่าใครบอกว่าฉันไม่ได้เป็นจักรพรรดิ
อืม อืม อืม
ฉันยังเป็นจักรพรรดิอยู่ฉันใหญ่ที่สุดในประเทศอันนี้อะไรประมาณเนี้ย
อาๆอา
คือน้องอยู่นอกวัง น้องก็จะเห็นอะไรมา
จะอืม
จนกระทั่งจักรพรรดิเนี่ยมีฉากหนึ่งที่ค่อนข้างสลดก็คือเขาปีนกำแพงวัง แล้วก็ได้ไปเห็นกองทัพทหารแต่งตัวเป็นยุโรปเลยที่ไม่ใช่แต่งตัวเป็นเหมือนราชวงศ์จีนอ่ะเขาก็เลยเริ่มรู้ว่าเอ๊ะข้างนอกมันมีอะไรอาจจะเปลี่ยนแปลงการปกครองไปแล้วอะไรประมาณนี้
อืมๆ
จากนั้นไม่นานครับพระองค์เนี่ยถูกไล่ออกจากวัง ฉากในหนังเนี่ยเป็น ตอนที่พระองค์กำลังตีเทนนิสอยู่โตแล้วแล้วก็เหมือนมีทหารเนี่ยมาจับกลุ่มแล้วก็ให้ออกจากพระราชวังไปนะครับไปอยู่ที่เขตปกครองเทียนจิน
อืม อันนี้ทางยุโรปเนาะเป็นคนจับ
ซึ่ง เป็นยุโรปกับจีนเป็นยุโรปกับฝั่งซุนยัตเซนนี่แหละเป็นคนเข้ามาแล้ว
อืม อืม
มาจับย้ายไปอยู่เขตปกครองเทียนจินเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การปกครองของกองทัพญี่ปุ่นเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่2ในปี
อืม อืมๆ
2475 นะครับจักรพรรดิปูยีเนี่ยกลับขึ้นมาครองราชย์อีกครั้งแต่ว่าขึ้นมาครองราชย์ในเขตที่เรียกว่าแมนจูกัวตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตปกครองของญี่ปุ่นเหมือนกันคือญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนหนุนให้จักรพรรดิปูยีเนี่ยกลับมาขึ้นครองราชย์อีกครั้งแต่ว่าอยู่นอกเขตปกครองของจีนก็คือพื้นที่บริเวณนั้นที่เรียกว่าแมนจูกัวนะครับเป็นจักรพรรดิองค์แรกของแมนจูกัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยจักรพรรดิปูยีเนี่ยไม่ได้มีอำนาจอะไรใดๆเลยเพราะต้องทำตามกองทัพญี่ปุ่นเท่านั้นเพราะว่ากองทัพญี่ปุ่นเนี่ยต้องการเอาตรงนี้ไปเหมือนไปคานอำนาจกับจีน
อืม อืม อืมๆเพราะตอนนั้นญี่ปุ่นยึดไปแล้วแหละใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่และรัฐบาลแมนจูกัวเนี่ยหรือประเทศแมนจูกัวตอนนั้นเนี่ยถูกล้มล้างในปี
อืม
2488 หลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงเพราะว่าญี่ปุ่นแพ้สงคราม
อืม
แมนจูกัวก็เลยล่มสลายไปด้วยพอหลังจากนั้นเนี่ยสหภาพโซเวียตในยุคนั้นนะครับก็จับกลุ่มปูยีขณะที่ปูยีเนี่ยพยายามที่จะหลบหนีไปญี่ปุ่นปูยีเลยกลายเป็นเชลยศึกที่คุมขังแล้วก็ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วในปี 2492 ปูยีถูกปล่อยตัวจากสหภาพโซเวียตเนื่องจากสลาตินที่เป็นผู้นำของสหภาพโซเวียตตอนนั้นเนี่ยต้องการที่จะสร้างสัมพันธ์กับจีนก็เลยปล่อยตัวเชลยศึกรวมถึงปูยีด้วยซึ่งจีนตอนนั้นเนี่ย ปกครองโดยเหมาเจ๋อตุง
อืม
ทีนี้เหมาเจ๋อตุงเนี่ยก็เลยจับกุมปูยีนะครับไว้ในเรือนจำเพื่อปรับทัศนคติโดยพรรคคอมมิวนิสต์นะครับซึ่งปูยีถูกจับเนี่ยนานถึง9ปีด้วยกันในระหว่างนั้นเนี่ยปูยีถูกใช้เป็นแรงงานทำงานอย่างหนักมาก
อืม โอ้โฮเหมือนนักโทษเลย
ใช่เหมือนนักโทษในหนังเนี่ยเขาบอกว่าปูยีห้ามมีผู้รับใช้ทุกคนในเรือนจำทำอะไรปูยีต้องทำทำเหมือนประชาชนทั่วไปธรรมดาหมดแล้วทีนี้ในปี
อืม
2502 ปูยีก็ถูกปลดปล่อยจากเรือนจำนะแต่ว่าเขาก็ต้องใช้ชีวิตแบบรันทดนะเพราะลองนึกดูว่าตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาเนี่ยมีแต่คนรับใช้ใช่ไหมฮะทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่างเดียวอันนี้ต้องดำเนินชีวิตด้วยตัวเองแล้วและปูยีถูกบังคับให้ประกาศตัวเป็นคอมมิวนิสต์ด้วยทีนี้ต่อมาปูยีก็ได้รับหน้าที่ให้เป็นคนสวนในสถาบันพฤกษศาสตร์จากจักรพรรดิมาเป็นคนสวนในสถาบันพฤกษศาสตร์หลังจากนั้นมาปูยีเขาเขียนหนังสือไว้เล่มนึงที่น่าสนใจมากเนี่ยหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าวอเตอเฉียนวอเตอเฉียนนี่แปลว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของข้าพเจ้าคือเล่าเรื่องราวของตัวเองตั้งแต่เด็กยันปัจจุบันแล้วก็ปูยีสุดท้ายเนี่ยบั้นปลายเนี่ยเขาทำงานเป็นบรรณาธิการแผนกวรรณกรรมของสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติแล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบสามัญชนในปี
อืม
2510 อันนี้เกิดหรือยังฮะปี 2510 ยัง
ยัง <laughs>
ด้วยวัย 61 ปีนะครับปูยีเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในไตแล้วก็หัวใจล้มเหลวการจากไปของปูยีเนี่ยเป็นที่จดจำของชาวโลกเลยเพราะว่าเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีนลองคิดดูว่าจีนเนี่ยปกครองแบบราชาธิปไตยมาเป็นพันๆปี
อืม อืม อืม
แล้วสิ้นสุดตรงเนี้ยด้วยอาณานิคมคนจีนที่ไปเรียนต่างประเทศมาแล้วมีหัวคิดก้าวหน้า
อืม
นะครับ อัฐิของปูยีเนี่ยไปเก็บไว้ในสุสานปฏิวัติป่าเปาซานของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
อืม
มันมีเรื่องเล่าว่าคนที่เข้าไปในพระราชวังต้องห้ามแล้วเข้าไปดูตรงบัลลังก์ที่จักรพรรดินั่ง มีคนเคยเห็น
อืม
มีคนเคยเห็นและช่วงที่พระราชวังกำลังจะปิดก็มีคนเคยเห็นและได้ยินเสียงแปลว่าปูยีเนี่ยอาจจะยังไม่ไปไหน
เออ
ลองคิดดูเปลี่ยนจากจักรพรรดิมาเป็นคนธรรมดาสามัญชน
อืมเข้าใจเออ
แล้วอยู่ในคุกโอ้โหชีวิตจะเป็นยังไง
พอเราทำงานมาสักระยะหนึ่งเราจะรู้สึกมันอิ่มตัวเราก็อยากเติมไฟนั่นก็คือไปเป็นเด็กนักเรียนนอกเมืองไทยเนี่ยคำว่านักเรียนนอกอันเนี้ยก็ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นค่านิยมที่คนเปิดและให้โอกาสเราก่อนใช่
อืม นอก อืม หลายๆบริษัทอืมพูดถึงในเรื่องของแบบค่าตัวขึ้นด้วยไหมคะ
ขึ้นค่าตัวเพิ่มขึ้น1เท่าจากของเดิมที่ต่างประเทศเองค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างสูงแต่พอเป็นจอยโปรแกรมอะครับค่าใช้จ่ายมันจะถูกลงโอกาสมันมาละบนที่
อืม
BAC นะ British Academic Center นะไม่ต้องไปสอบ IELTS เทอมที่1เราจะเรียนที่เนี่ยเราก็มีก๊วนมีแก๊งพูดคุยแล้วก็ติวกันได้มันเป็นการเตรียมตัวที่ดีแล้วสังคมที่นี่ครับแล้วรวมถึงเพื่อนนะพอไปอยู่ต่างประเทศนะมันคือมิตรที่ดีของเราเลยอะแล้วเวลาไปที่โน่นนะครับแต่ละคนอยู่ก็จะต่างเมืองกันบางคนก็จะอยู่เชฟฟิลด์บางคนก็จะอยู่บริสโตลเวลาที่เราเรียนอยู่ที่เคมบริดจ์พอวันว่างเพื่อนก็มาละเราก็จะต้องเป็นเจ้าบ้านพาเพื่อนเที่ยวแล้วเราก็ไปเยี่ยมเพื่อนในแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละเมือง
อา เมือง อา อามา
เราก็พักกับเพื่อน
ใช่ไม่ต้องเสียค่าบ้านด้วย
ไม่ต้องเสียค่าบ้านอันนี้มันคือ connection ที่ดีตอนที่พี่ไปอายุ 56 1ไม่ต้องกลัวเรื่องอายุ2ไม่ต้องกลัวเรื่องจะเรียนไม่ทันเพื่อนมีความรู้สึกโอ้โหมันตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากๆเลยมันเหมือนเติมอะไรบางอย่างให้กับตัวเราเองอย่างที่บอกครับว่าพี่เลือกไปใช้ชีวิตพี่ไม่ได้เลือกไปเรียนอย่างเดียวพี่ถึงจะอายุ50 กว่าแต่พี่ทำตัวเหมือนเด็กเลยพอเขาเรียนเสร็จเขาไปทำงานพาร์ทไทม์เขาไปเที่ยวกันเขาใช้ชีวิตยังไงพี่ใช้ชีวิตเหมือนเด็กเลยพร้อมที่จะเรียนรู้เหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วไม่เกี่ยวกับอายุเลยมันเกี่ยวอยู่กับใจ
<chuckles> ดี อา อืม อืม